สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงอิงกาเวล เวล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 วันนี้นะคะเรามาที่ขุนวางค่ะ มาที่กาดมงนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ดอยอินทนนท์ค่ะ
ตกลงอยู่ที่ไหนคะอ่านไปอ่านข้างหลังเร็ว
อยู่ที่ขุนวางค่ะ
ใช่ค่ะ นี่คือโครงการหลวงขุนวางนะคะ
อยู่ที่ดอยอินทนนท์ค่ะ
เราไม่ได้อยู่อินทนนท์แล้วลูกเราออกมาจากอินทนนท์แล้ว เดี๋ยวเราเดินไปที่สะพานก่อนเร็วมา ตามมาตามมา
ก็อยู่บนดอยอินทนนท์
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ มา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 
มันจะตกไหม แดด มันจะตกไหมอ่ะ
ก็ถ้าเรามองทางก็ไม่ตกหรอกค่ะหยุดก่อนหยุดก่อน มีดอกอะไรก็ไม่รู้ สวยมาก ตรงนี้เป็นกระถางรูปหัวใจ
ไม่ได้พ่อถ่ายก็ไม่ได้หรอก ต้องเลนไว้ก่อน
เป็นไหมหัวใจ
เป็นหัวใจนะ
สวยค่ะ
ลงขึ้นนั่งไหม
ต้องขึ้นไหมลูก
ถ่ายปีก่อน
อ่ะ อุ้ยสวย สวย อุ้ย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 มือน่าจะจับไม่ถึง
จับนี่ จับมือจับ
เออ
ได้ไหม โอเคค้างไว้นะไป
รูไหนหรอ
รูนั้นน่ะ
อ๋อเหรอคะ มันอยู่ข้างในปะ
ใช่
โอ้นี่บีบีบีตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว มี butterfly ด้วย
ไม่ใช่
ไปไหน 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 ช้างสีชมพู อะไร
พี่ดอก
จริงเหรอ
นี่ก็เป็นน้องช้างนะคะ อยากขี่อ่ะ
โอ้โห ขี่ไม่ได้อ่ะ ตัวสูง ไปเดินต่อนี่คือต้นคำดารานะคะ ต้นไหนเนี่ย ต้นหลิว
แต่เข้าทางนี้ได้
นี่ค่ะดอกกล้วยไม้หรือเปล่า
นี่นะคะนี่ก็คือดอกกล้วยไม้นะคะทุกคน
จุดไฮไลท์
ทางจะเป็นทางแบบนี้จะเดินไปนะคะ
ของโครงการหลวงขุนวางก็คือ ดอกซากุระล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 ะนะคะ เราจะตอนนี้อากาศก็เย็น
อายุเยอะแยะ
ประมาณ 20 องศา ไม่หนาวมาก ไม่เหมือนเมื่อวาน
ยี่
ใช่ไหม
ประมาณ 0 องศานะคะตอนนี้
ค่ะ กำลังดี เราก็เดิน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 ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 500 เมตร แล้วก็จะเข้าไปถึงดงซากุระข้างใน ไปตามมาตามมา มุมนี้สวยมาก น้องปิงยังวิ่งอยู่ เรามาถึงแล้วนะคะ ตรงจุดที่เป็น ไฮไลท์ที่เขาเรียกว่าอุโมงค์ขุนวาง อุโมงค์ซากุระขุนวางนั่นเอง
มองขึ้นวาง
ปีนี้ หนาวช้า ดอกหนึ่งสวยๆอยู่เลย ตรงเนี้ยพี่ปิงเงยหน้าดูสิ ข้างบนเนี่ย มันยังเป็นกิ่งๆอยู่เลยนะ ดอกมันยังไม่ค่อยออกเลย เนี่ย
เขาบอกว่าดอกหล่นหมดแล้ว
ไม่ ถ้ามันจะ โรยอ่ะ มันจะมีใบ แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยออกเลย เพราะปีนี้หนาวช้า สิ้นเดือนมกราละ ยังไม่ค่อยออกเลย สู้ๆหน่อย วิ่งไปไหนพี่ปิง ไม่เหนื่อยเหรอ พอแล้วไหม นี่คือเนินพบรัก มีดอกสีเหลืองด้วย นี่วิวดีไหมคะพี่ปิง วิวดีไหมอองตอง หนาวนี้ที่ขุนวาง
วิวดีมาก
มี ชิงช้าด้วย
ถ่ายรูปซะหน่อยดีกว่า
ปีนดอยเปล่า
ตอนนี้ลงนี่อาจจะเหนื่อยน้อยกว่าขึ้นนิดหน่อยนะคะ ใช่ไหมพี่ตุ้ย อยากได้กี่รูป อยากได้กี่รูป 3 โอเค 1อ่ะเปลี่ยนท่า 2อ่ะอีกท่าหนึ่ง 3เอานี่เหรอ โอเค เอานะคะ เห็นไหม
เปิด
หืม
ไหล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  ไหล
ไหมเดินกลับไหวไหมพี่ปิง เป็นอะไร เสียใจเหรอ เสียใจเรื่องอะไร ใครทำอะไรพี่ปิงเหรอ
นี่มันก็ย้อนไปมา
อองตองเหรอ
รู้ว่ามันจะ
ไป สู้ๆเฮิบเฮิบ นี่เป็นต้นสนนะคะ สนสวยมากสนที่จะขึ้นเฉพาะ พื้นที่ที่แบบ สูง แล้วก็หนาว
จะถึงก่อน
สู้ๆ ตอนนี้เราถึงเนินแล้วนะ
ถ้าใครถึงช้าสุด คนนั้นก็จะถึงทีหลัง ไหวไหม ไหวไหมให้พ่อดันตูดไหม
โอ๊ยไหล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 
มันไม่ ไปสามเอ็ดแล้ว
อ๋อ ยังวิ่งไหวอยู่ เป็นลานกลางเต็นท์เนาะ กลางคืนน่าจะหนาวมากเลย
ใครจะเชียร์ตอนนี้
18 องศา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาเดินดูกันนะคะ ที่ตลาดม้งเนี่ย จะมีอะไรขายบ้าง
ตลาดแมว
นี่อ่าน
ตลาดแมว No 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 no
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา มาถึงแล้วนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆช่ำๆเลย
ชิมได้ค่ะ
มีมันหวาน มีบัวหิมะ ข้าวเกรียบ
บัวหิมะไหมคะ
ผัก แครอท
จะหลอดละ 10 บาทเจ้า
มีผักสลัด บรอกโคลี สตรอเบอรี่
สองห้าให้สอง
ตัวนี้ที่ราคาแพงเพราะมันเป็นไซส์เสมอแล้วก็ผิวสวยก็คือเป็นตัวไซส์ในกล่องเลย ก็ถามให้ค่ะ ลดได้นะ
ชู
แล้วค่ะ
ได้มาแล้ว1 ถุง
ชิมไม่ได้
โอ้โห ถุงเบ้อเริ่มเลย
คุ้มอยู่นะ
นี่มีมันเผา มีก๋วยเตี๋ยว มีอาหารตามสั่ง
หอมมากเลยอ่ะ
หิวอะสิ <laughs> หิวละสิ อาหารกลางวัน เปิดท้ายกินข้าวกลางวันนะคะ ข้าวเหนียวไก่ปิ้ง
มันคือ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายที่นี่มีคนบ้าอยู่คนหนึ่ง <laughs> นี่นะคะทุกคนปูอาด ศิวะศิวะเอา